สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมควาญรักกับพ่อใหญ่ทองคำกับควานแจ็คนะครับวันนี้ ควานแจ็คทำความสะอาดหลักแต่เช้าเลยนะครับ
ครับ ทำความสะอาดก่อนพี่น้อง
วันนี้ควานแจ็คมีโครงการไปไหนครับ
วันนี้จะไป รับของครับ
รับของที่บ้านทลาดเนาะ
ครับผม พอดี
พอดีมี
หน่วยงาน ไหนก็ไม่รู้ครับเขามาเก็บของ แม่นบ่
แมนครับ ก็พอดีมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับ เดินทางมาที่บ้านทลาดนะครับ เพื่อจะมาเอ่อมาดูแลช้างนะครับมาแจกของก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็นัดกันสองโมงนะครับผมก็จะได้ขนย้าย พ่อใหญ่ทองคำแล้วก็สีดอขุนเงินนะครับแล้วก็พายชัยมงคลไปที่บ้านทลาดนะครับประมาณ สองโมงเช้านะครับแปดโมงนะครับ ก็วันนี้ต้องเก็บหลักแต่เช้าครับ เพราะว่าเราต้องไป
ความสะอาดพี่น้องรักสร้างความสะอาดครับ
ที่อื่นครับ ก็ต้องเก็บต้องดูแลรักษาดีๆนะครับพวกเป็น ขยะเป็นเศษอาหารที่ว่าช้างกินไม่หมดนะครับทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เป็นการ มีเชื้อโรคนะครับ พ่อใหญ่เราก็ ยืนกินกล้วยนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ นี่ครับอ้วนจริงๆครับพ่อใหญ่ ตัวใหญ่ นิ่งมากนะครับ
นี่กินการดีเนาะ กินงาดี
นี่ไม้นี่ครับเดี๋ยวขอเช็ค ไม้นี่เขาเรียกไม้ทองหลางนะครับเมื่อคืน
ต้องล้างครับ
ผมเอามาให้กินนะครับนี่ไม้ทองหลาง
กินดีพี่น้องเหลือแต่ใบเลย
เขาจะกินลำนะครับ ลำดี เป็นก้านนะครับ พ่อใหญ่ก็ยืนกินกล้วยเจ๊กหล่อนะครับ นี่ นิ่งมากนะครับพ่อใหญ่ทองคำ กินไปเรื่อยๆครับ กว่าจะได้เดินทางไปรับของก็อิ่มพอดีนะครับพ่อใหญ่ งาก็ใหญ่ก็สวยนะครับ ดูแววตาของพ่อใหญ่นะครับยังสดใสนะครับ
กินไปเรื่อยๆพี่น้อง ยกข้อครับ ตัวนี้ของ
นี่พ่อใหญ่ก็กินไปนะครับ ควานแจ็คก็ทำความสะอาดไปนะครับ ต้องกวาด เอาคาดกวาดออกก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นไม้กวาดนะครับ แบบนี้ พ่อใหญ่ก็ยืนกินทานทางมะพร้าวนะครับชิวๆเลยครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ก็กินไปเรื่อยๆครับผม ควานแจ็คก็ลงไปทำความสะอาดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปหาควานแจ็คนะครับ โอ้ขึ้นมาแล้วครับ เดินขึ้นมาแล้วสงสัยจะเสร็จแล้วครับข้างล่าง นะครับ เก็บกวาดอยู่นะครับ
ความสะอาดครับ แล้วพัดไปกวาดจังไหมครับ
เดี๋ยวควานแจ็คจะเอาไม้กวาดนะครับมาปัดอีกนะครับรอบหนึ่ง นี่
เวียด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  สุดตา
เราต้องรักษาความสะอาดให้หลักช้าง ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ กวาดใบไม้ออกนะครับ พ่อใหญ่ก็กินทางมะพร้าวไปนะครับ ครับคนกวาดก็กวาดไปนะครับ นี่เอาคาด ดึงออกก่อนนะครับ แล้วค่อยกวาดอีกรอบนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของควานช้างนะครับ ถ้าเอาช้างผูกหลักเดิมๆเราก็ต้องปัดกวาด เช้าเย็นนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะครับ อ้วนมากนะครับพ่อใหญ่นี่ นี่ควานแจ็คก็ปัดไปครับ
ยกขายกยกยก ยก เออยก
นี่ครับต้อง ให้พ่อใหญ่เดินออกก่อนนะครับถึงจะเจ็บหลักได้สะอาดนะครับ นี่ดูบั้นท้ายนะครับพ่อใหญ่หันบั้นท้ายมาแล้วครับ บั้นท้ายสวยๆ มี เอฟ ซี ถามมานะครับควานแจ็ค ว่าพ่อใหญ่เคยผสมพันธุ์ไหมครับ
ตั้งแต่มาอยู่กับผมบ่เคยนะครับ แต่ว่าอยู่ทั้งน้ำเพิ่นบ่ฮู้กันครับ
อ๋อครับ มาอยู่กับควานแจ็คได้กี่ปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้วครับ
อ๋อห้าหกปีครับ
ผมบ่เคยบ่เคยเอาล่องนะครับพี่น้อง ผมบ่ค่อยถนัดทางนี้นะครับ คนที่จะเอาสร้างผสมพันธุ์นี่ก็ต้องมี ประสบการณ์หลายแน่นะครับ เพราะมันประสบการณ์หน่อยคนผู้น้อย บ่ค่อยบ่ค่อยกล้าครับ
นี่ครับปัดกวาดไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็อายุเพิ่นก็ค่อนข้างหลายน้ำครับ อายุเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ ค่อนข้างหลายน้ำเพื่อเพิ่นขึ้นเพิ่นหยังเพิ่นลงมามัน หลายอย่างครับ
เกิดการผิดพลาดเนาะ
ครับสุขภาพร่างกายบางทีมัน เกิดขาพลิกขาแพงกันเป็นยากครับเพราะว่าอายุหลายกันนุ่มๆผมก็ ใส่เหล้าผสมกันนะครับ
นี่ครับ ก็ช้างพ่อใหญ่นี่ก็ อายุมากแล้วนะครับ ควานแจ็คก็ไม่ได้ให้ผสมพันธุ์นะครับ นี่แต่ก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ กินอาหารไม่ค่อยเลือกนะครับพ่อใหญ่ กินได้เยอะ ครับก็ฝากติดตามช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ